สวัสดีครับ ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่องKANNIKAจ้าบายทินธมดิตนะฮะ เอา เล่นท่ายากซะแล้วครับ สามสี่สี่ของเรา จัดมาแล้วครับท่านผู้ชม เตรียมสลิงดึงแล้ว เมื่อกี้ผมเข้ามาเห็นกันจะจะ แต่เสียดายฮะ เก็บบรรยากาศตอนที่ถอยมาไม่ทัน เดี๋ยวคงจะมีเรื่อยแหละครับ ในช็อตลักษณะแบบนี้ ลองดูครับว่าจะเอาคันไหนดึง อ่ะ มาแล้วครับ สามร้อยยี่สิบ ลองดูฮะ ลองดู ต้องแบ่งดินหน่อยนึงไหม หรือว่าจะเอาเลย แหม มันไม่เหนือความคาดหมายผู้ชม วิ่งงานหน้าดินก็ประมาณนี้ครับ เอาลองดูครับผู้ชม ใช้เป็น สามร้อยยี่สิบ นะครับ ในการลาก โอ้ แม่ แรงดีใช้ได้ครับ <laughs> เอา สเต็ปเดียวครับผู้ชม เหนือจินตนาการอยู่ ยังไม่ได้แบ่งดินนะครับ มาถึงก็ดึงเลย อ่ะ รถเยอะครับ รถเยอะ อ่ะคร่อมนะครับท่านผู้ชมเลือกที่จะคร่อมเลย เหลือสาม สามเฮดของเราร้อยเก้าห้าครับแต่ว่าเสียงนี่เกินเพื่อนครับ นี่แหละครับเสียงเขา แม่แรงดีจริงนะซีรีส์เนี่ย สามสี่สี่ครับผู้ชม กดปุ๊บ โดดปั๊บเลย ฮึบ โอ้ สุดซอยเหมือนกันแหละครับสามเพชรเรา อ่ะตัวแรงเรามาแล้วครับ เขาบอกว่ายังไม่พลาดนะฮะสำหรับตัวแรง วิ่งมาได้วันสองวันแล้วฮะยังไม่พลาดกัน นี่แหละครับสโลแกนเขาแรงจัดสัมผัสได้ คันนี้ต่อมาจากอู่ อู่อำพันธ์การช่างนะครับอำเภอโนนดินแดง อืมหย่อนท้ายลงไปเลย ไป ไปดูรถไถใหม่กิ๊บ คันนี้ใหม่ป้ายแดงเลยนะครับ ออกมาเพิ่งลุยงานกันได้ประมาณสักสองงานนี่เอง สายดันสายดัน เจ็ดสิบครับงานอเนกประสงค์เหมาะสำหรับงานเข้าไร่ ไถดันสนุก เอาเรียบร้อยนะครับ ขอบพระคุณมากสำหรับการติดตามและก็รับชมกันมา ลาท่านผู้ชมเลยนะครับ ไปแล้วฮะสวัสดีครับ